สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับการพยากรณ์เนื่องในโอกาสพิเศษ ซึ่งโอกาสพิเศษนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวใหญ่ที่ยกย้ายราศี ซึ่งแน่นอนในช่วงนี้นั้นเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีนั่นเอง โดยที่ดาวพฤหัสบดีนั้นจะยกย้ายราศีในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับ โดยที่ดาวพฤหัสบดีนั้นนับเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ มีการยกย้ายราศีเป็นรายปี ซึ่งหมายถึงใน 1 ปี จะโคจร 1 ราศี ถ้าหากเป็นระยะเวลาปกตินั่นเอง ตำราโหราศาสตร์ไทยได้กล่าวไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์คือดาวพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสจึงหมายถึงคุณธรรม คุณงามความดี ความยุติธรรม ระเบียบแบบแผน ความรู้การศึกษา การบอก การสอน ความหวังดี และการไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่ถ้าเราแปลความหมายดาวพฤหัสเป็นบุคคล ก็จะหมายถึงครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ พระเกจิที่เคารพนับถือ หรือนักอนุรักษ์นิยม การที่ดาวพฤหัสยกย้ายราศีในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นี้ จะเป็นการยกเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนเกษตรบดีของดาวเสาร์และดาวราหู เรียกได้ว่าเป็นบ้านของศัตรูของดาวพฤหัสทั้งคู่เลย ซึ่งนั่นหมายถึงดาวพฤหัสนั้นก็จะไปเยือนบ้านศัตรูกันสักหน่อย เป็นที่แน่นอนว่าจะเกิดความไม่สบายอกสบายใจ เกิดความไม่สะดวกในทางคุณธรรม ความดี หรือการเล่าเรียนการศึกษา เรียกได้ว่ามันยกจากราศีมังกรไปราศีกุมเนาะ ยกจากบ้านเสาไปสู่บ้านเสากับราหู เพราะฉะนั้นนี่การศึกษาก็คงติดขัดต่อไป เรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เรามาพูดเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า ดาวพฤหัสนั้นโคจรเร็วเร็วมากเลยครั้งนี้ การโคจรของดาวพฤหัสในราศีกุมนี้ อยู่ในราศีกุมเพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้น เรียกได้ว่าเร็วกว่าเวลามาตรฐาน เพราะว่าเราคุยกันไว้แล้วว่า เวลามาตรฐานของพฤหัสนั้นคือ 1 ปีต่อ 1 ราศีหรือ 12 เดือน เพราะฉะนั้นดาวมันเดินเร็วขึ้น 2.4 เท่า นั่นหมายถึงความรู้การเรียน คุณธรรมความดี ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะมีเรื่องราวที่เป็นไปแบบรวดเร็วกว่าเดิม 2.4 เท่าเลยก็ว่าได้ ถ้าหากมัวชักช้ารีรอ รับรองว่าจัดการเรื่องนี้กันไม่ทันแน่นอน ถ้าหากเราไปสังเกตช่วงเวลาต่างๆของความเร็วดาวพฤหัสมากขึ้น มันก็จะมีอยู่ 2 ช่วง ช่วงแรกก็คือช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 10 มกราคม 2565 เป็นเวลา 63 วันนั้นจะเดิน 9 องศา เรียกได้ว่าเร็วกว่าปกติเกือบ 2 เท่า เพราะว่าโดยปกตินั้นถ้าเรียก 1 ปีต่อ 1 ราศีก็คือ 1 ปีเดินได้ 30 องศา หรือ 2 เดือนจะต้องเดิน 5 องศา นี่เดินไปตั้ง 9 เร็วขึ้นตั้ง 2 เท่า ส่วนวันที่ 10 มกราคมถึง 8 เมษายน 65 นั้น 89 วันนั้นเดินได้ 21 องศา 89 วันก็ประมาณ 3 เดือนเนาะ โดยปกติดาวพฤหัสนั้นถ้ามันเดิน 2 เดือน 5 องศา 3 เดือน 7 องศาครึ่ง แต่นี่ซัดไปตั้ง 21 องศา เพราะฉะนั้นเร็วกว่าเดิมไปอีกประมาณ 3 เท่า เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกได้ว่าช่วงหลังวันที่ 10 มกราคมนั้น มันจะเร่งยิ่งกว่าช่วงก่อนหน้านี้ในเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยไอ้ผลที่มันเร็วๆที่เราพูดกันไปแล้วเนี่ยอะไรล่ะที่มันจะเร็ว เรามาดูกันว่าดาวพฤหัสนั้นส่งผลอะไรกันดีกว่า วิทยาการที่ซับซ้อน การประดิษฐ์คิดค้นต่างๆ เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีกุม จะโยกหน้าด้วยดาวมฤตยูที่อยู่ราศีเมษ อิทธิพลของมฤตยูจะทำให้ดาวพฤหัสนั้นเกิดอาเพศ ตามปกตินั้นการศึกษาหาความรู้ มันจะเป็นขั้นเป็นตอน นับจาก 0 1 2 3 ไปถึง 10 เริ่มจากง่ายไปหายาก เรื่องง่ายๆ คนรู้มีมาก เรื่องยากๆ คนก็จะไม่ค่อยรู้ จำนวนคนก็จะลดหลั่นลงไป แต่ความอาเพศจากดาวมฤตยูนั้น มันจะมีผลทำให้เรานั้นสมองทึบในเรื่องง่ายๆ แต่กลับไปรู้ในเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยาการที่ไม่เคยมีใครก้าวไปถึง สิ่งที่ไม่เคยมีใครเคยคิดมาก่อน จะเกิดการประดิษฐ์คิดค้นในสิ่งต่างๆที่คนเราไม่ค่อยทำกัน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนที่ทำได้นั้นก็เป็นคนที่อยู่ในราศีเมษและราศีกุมนั่นเอง ต่อมาความฉลาดปราดเปรื่องดังนักปราชญ์ การที่ดาวพฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่เรือนเกษตรบดีของดาวเสาร์และราหูนั้นจะทำให้เกิดความไม่ธรรมดาขึ้น นั่นคือความฉลาดปราดเปรื่อง เหตุการณ์ที่ต้องใช้ทั้งความรู้และไหวพริบในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ เป็นการกระทำประมาณนี้ในช่วง 5 เดือนนี้ และเป็นไปตามลักษณะที่เป็นแบบคนบ้า ถ้ายังทำไปไม่สุดทาง ก็คงจะไม่มีใครห้ามไม่มีใครหยุดอยู่ได้ โดยเฉพาะคนที่มีดาวราหูส่งผลถึง นั่นก็คือราศีพฤษภ ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีกรกฎ ประมาณนี้นั่นเอง เรียกได้ว่าก็จะมีการศึกษาหาความรู้ รู้กว้างรู้ไปหมดทุกอย่างในช่วงนี้เลยนั่นเอง ต่อมาเรามาพูดถึงอีกเรื่องกัน ความยุ่งยากและความเหน็ดเหนื่อยอีกประการหนึ่งจะเกิดสถานการณ์ที่ยากลำบากแสนสาหัส เหนื่อยกายเหนื่อยใจ จำเป็นจะต้องใช้ความรู้และความอดทน โดยเฉพาะคนที่มีดาวเสาร์ส่งผลถึง นั่นคือราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีมีน และราศีพิจิกนั่นเองต่อมาเรามาพูดถึงประเด็นถัดไปกัน เคราะห์กรรมจะเคลื่อนคลาย เมื่อถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นั้น ดาวเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษไปร่วมราศีกับดาวมฤตยูทำให้เกตและมฤตยูส่งผลถึงดาวพฤหัสด้วย เรียกได้ว่าพวกเดียวกันมันเจอกัน เกิดการรวมตัวกันเป็นก๊กวิญญาณ 509 พฤหัสเกตมฤตยูส่งผลดีต่อบุคคลและเหตุการณ์บ้านเมืองขึ้นแน่นอน เพราะเรื่องอาเพศเหตุร้ายเคราะห์กรรมอะไรต่างๆที่อยู่กับเรามานานแสนนานนั้น โรคระบาดอะไรต่างๆก็จะคลี่คลายลงไปในช่วงนี้ นั่นเองและสถานการณ์ต่างๆจะยิ่งดีขึ้นเมื่อดาวราหูยกเข้าราศีเมษมาครบก๊ก 5890 ในวันที่ 30 มีนาคม 2565 โดยเฉพาะคนที่มีดาวพฤหัสราหูเกตมฤตยูส่งผลถึง นั่นก็คือราศีกุม ราศีเมษ ราศีมิถุน ราศีสิงห์ ราศีตุล และราศีธนูนั่นเอง เรียกได้ว่าก็จะรอดพ้นจากโรคภัยโรคร้ายหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่มันแย่ที่เราเจออยู่ก็ขีดเส้นตายไว้เป็นช่วงเดือนมีนาเมษายนนี้ได้เลย ต่อมาเรามาสรุปกันสักหน่อยเนาะกล่าวโดยสรุปว่าการโคจรของดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายราศีในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นี้จะก่อให้เกิดความยุ่งยาก ความวุ่นวาย ปั่นป่วน เรื่องที่จะต้องทำแบบสุดๆ การคิดค้นเรื่องวิทยาการที่ยากเกินจินตนาการต่างๆ และเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากในช่วง 2 เดือนครึ่ง และอีก 2 เดือนครึ่งจะเป็นเวลาที่สถานการณ์สภาพต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และเมื่อถึงวันที่ 8 เมษายน 2565 นั้น ดาวพฤหัสก็จะพ้นจากราศีกุมไปสู่ราศีมีนต่อไปนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าการเดินครั้งนี้อาจจะส่งผลดีอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้ดีไปตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกะช่วงเวลาต่างๆให้ดีๆ นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ แนะนำให้ไปเช็คกันดีๆนะครับ ว่าเรานั้นเป็นคนราศีไหน เราเคยพูดคุยกันเรื่องนี้ไปแล้ว ไม่ใช่ว่าไปดูวันเกิดแล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนราศีนี้ราศีนี้จากวันเกิดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เราต้องไปดูเวลาด้วย ก็ลองไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ของทีมงานตาลทวะดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในวาระถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ